สวัสดีครับวันนี้กับบรรยากาศอึมครึมเนี่ย ได้เวลา บ่ มาหว่านปุ๋ยแล้ว เขียวขึ้นมาเมื่อแล้วครับ ตรงกลางก็เขียวแล้วสังเกตบ้างนะครับ จากข้างก้อนที่ว่าตรงกลางยังเหลือง เขียวซ้ำกันแล้วเพราะอาทิตย์ที่แล้วก็หว่านไปแล้ว เนี่ยเข้าสองอาทิตย์ที่ตัดนะครับ ตัดแล้วสองอาทิตย์ละนี่นะครับห้อยตัด ให้ตัด กำลังขึ้น นะครับ ทั้งเขาทั้งหญ้าแล้วครับ ปนกัน นะครับ แต่วันนี้ก็คือฉีดฮอร์โมนติจุลินทรีย์ฮอร์โมน ที่เฮ็ดไว้นะครับ เครื่องเครื่องไม้นะปั๊มกันจะพอสมควรนะครับ ใส่ ต่างๆนานาครับจุลินทรีย์ฮอร์โมนพวกนี้นะครับ ใส่สอง สองโจกนี่แหละสองโจกสองแก้วนี่ครึ่งหมดละสองกว่าหมดละ สำคัญมันคือน้ำข้าวครับ สำคัญน้ำข้าวนะครับ พวกเอ่อ อย่างล่ะพวก แป้งสาโทนไหมที่มาร์กไว้ จะเป็นจุลินทรีย์น้ำข้าวดีครับอืม แล้วก็ นมเปรี้ยวนี่เออ ผสมกันไปแล้วก็หมักไว้ แล้วก็มาใส่ครับ แล้วมีเราต้องใส่แดดออกแน่ละ ถ้าเกิดแดดบ่ออกแน่ก็ได้ยินเพิ่นว่าจุลินทรีย์มันก็บ่ดีปานใดให้มันแดดออกแน่ ถ้าเป็นอึมครึมบ่ค่อยดี ถ้ามันเขียวๆจังซี่ย่านย่านเป็นเพลี้ยเป็น อิหยังไปอีกนะครับ เขาว่านเป็นซี่ล่ะครับ ตรงนี้มีเขาแล้วอีกตรงนึงบัดบ่มีเขาอยู่ ถ้ามีเขาตรงใดก็ต้องดูแลไปแล้วครับ ต้นไม้ต้นไหลก็มี นะครับ ในส่วนนี้นะครับ แต่มันเปลี่ยนมันอย่างไปเนี่ยนี่แหละส่วนนี้เฮ็ด คือไม่แน่ใจสิตกบ่ตกหรอกว่านะครับ ประมาณนั้น นี่นะครับการดูแล บัดนี้ย่างผ้ากลางครับบัดนี้ แต่ก่อนเคยฉีดแล้วพอย่างผ้ากลางขั้นลุยถมเอาไปมาขี้คร้านบ่ได้ครับ นะครับมันทั่วมันถึงนะครับ อย่าขี้คร้านนะครับ เอาครับ แบบนี้แหละครับสวัสดีครับ บรรยากาศให้ ทั้งเขาทั้งหญ้านะครับ ลมพัด แยกบ่ออกนะครับ ทั้งเขาทั้งหญ้าให้น้อยนี่ พร้อมกันละให้ลงเงื่อนนะครับ นี่เขาหญ้าโลกทิ่ม หญ้า ปวดเงินอยู่ต้นเขาต้นหญ้านะครับ แยกบ่ออก มันต่ำๆเนี่ยหญ้าละนะครับ ประมาณนี้แหละ ต่างๆนี่เขาอยู่นะ ซึ่งนี่เขา ใบโค้งๆ เนี่ยแยกบ่ออกด้วยข้าวกับหญ้านี่ ปนกันอยู่นี่ ต้นหญ้าหรือต้นข้าวเนี่ย โอ้ แยกไม่ออกเลย นะครับ ปนกันอยู่นี่แหละนะครับ มีฮวงก็เป็นข้าวซั่นละ ในต้นข้าวอยู่นั่นจังซี้ ในข้าวอยู่จังซี้ ปนกันอยู่ นะครับ